สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะนางสีผ้ามาชมบรรยากาศริมท่าน้ำบ้านนางเนาะมาชมสวนผักของน้าสาวเนาะที่เพิ่นปลูกผักขายไปขายอยู่ตลาดเมืองแสนเนาะพี่น้องปลูกผักนี่ก็อยู่บริเวณท่าน้ำเลยเนาะพี่น้องนี่เพิ่นก็สิปลูกหลายบอนเนาะส่วนน้าสาวของนางค่ะได้คนบ้านเกาะบ้านดอนเนาะพี่น้องเดี๋ยวนางสิพาไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นปลูกอีหยังแหน่สลัดผักแพรวผักกะหอคือต้นกาเนาะพี่น้องต้นกามะเขือเทศ ส่วนทางนี้เนาะพี่น้องส่วนทางนี้นี่ก็คือผักข้าวทอง แล้วก็มีผักหอมป่นผักหอมยาวเนาะนุ่นอันนี้น้าสาวเพิ่นกะอีหยังนี่
โกโก้สลัด
อันนี้ก็ต้นกาผักสลัดเนาะกำลังเกิดพี่น้อง แล้วก็ผักหอมปอมมาทางฝั่งนี้ก็สิเป็นผักกาดดอกเนาะพี่น้องผักกาดคั่นส้มไว้อ่อมไว้แกงไว้กินกับก้อยกับลาบเนาะพี่น้องส่วนนั้นนี่เนาะพี่น้องก็เป็นหอมแดงเนาะหัวหอมแดงนั่นเองเพิ่นก็ปลูกหลายนั้นหัวหอมแดงก็4-5นั้นเนาะพี่น้องในการรดน้ำก็คือใส่น้ำจากแม่น้ำโขงนี่เนาะติดแคมน้ำด้วยพี่น้องโคตรแบบนี้แหละ <laughs> อันนี้ก็คือน้องสาวเนาะลูกน้าสาวคนหลาเพิ่นก็ซอยแม่เฮ็ดเนาะอีกผู้หนึงเพิ่นก็อยู่เมืองไทยพุ่นเนาะส่งเงินมาให้แม่ทุกเดือนทุกเดือนเนาะนุ่นหดมือหนึงจักเทื่อนี่
สองเทื่อ
หดมือหนึงสองเทื่อเนาะพี่น้องคือเสากับแรงตอนนี้หญ้ากำลังเริ่มเกิดแล้วเดี๋ยวนางสิพามาเบิ่งโซนนี่เนาะนี่ก็คือต้นมะเขือเทศพี่น้องหรือว่ามะเขือสมมานั่งก็เอิ้นว่ามะเขือสมเนาะผักสู้เนาะหรือว่ากะหล่ำปีนั่นเองแต่สาวเพิ่นก็สิปลูกเป็นแถวยาวเนาะเพิ่นก็บ่ได้ปล่อยให้พื้นที่ว่างเนาะพี่น้องมาทางนี้ก็สิเป็นผักกาดอีกเนาะผักกาดนี่เพิ่นก็ขายสองรอบสามรอบเลยเนาะพี่น้องเวลาเด็ดออกมาเนี่ยมันก็สิแตกแตกเรื่อยๆบางที่ก็ไปส่งขายตลาดเนาะบางที่ก็มีคนมาซื้อกับเพื่อนเนาะพี่น้องว่าสิเป็นงานดองงานแต่งงานขึ้นเฮือนหมอเฮือนใหม่หรือว่างานทำบอกทำบุญเนาะเพิ่นก็สิมาซื้ออยู่เฮือนน้าสาวนี่ อันนี้ก็สิเป็นผักบงเนาะผักบงแล้วก็มาโซนนี้ก็สิเป็นกะหล่ำปีคือเก่าพี่น้องปลูกอันนี้กันไป มาทางนี้ก็สิเป็นต้นบักพริกเนาะพี่น้องต้นบักพริกบักพริกนี่ก็กำลังออกดอกเลยออกดอกออกหมากเห็นบ่พี่น้องนี่หมากบักพริกเนาะ บักพริก แล้วก็เดี๋ยวนางสิพาไปเบิ่งบักเขือทางโซนนั้นเนาะ แต่ว่าก่อนสิพาไปเบิ่งบักเขือ นางสิพาไปเบิ่งสวนอ้อยอีแม่กันเนาะ กับสวนบักพริกบักเขือ เขตแดนดินแม่นางกับดินน้าสาวเนาะ มาทางนี้ก็สิเป็นของแม่นาง แม่นางเพิ่นก็สิปลูกบักพริกคือกันเนาะพี่น้อง ปลูกบักพริก แล้วก็บักเขือ บักเขือกำลังออกดอกเนาะพี่น้อง เป็นอ้อยเนาะพี่น้อง เป็นอ้อยของแม่นางเองนี่แหละ อ้อยอีแม่เพิ่นก็ขายแน่เนาะ ส่วนหลายก็สิกินนี่แหละพี่น้อง ถ้ามีคนมาซื้อแม่เพิ่นก็ขายเนาะ คือว่านี่แม่เพิ่นก็ขายได้หลายพันเติบเลย แม่เพิ่นก็สิปลูกบักพริกบักเขือยาวฮอดพู้นเนาะพี่น้อง แต่ว่ากำลังออกดอกเนาะ เดี๋ยวนางสิพาไปเบิ่งสวนมะเขือน้าสาวแล้วก็ของหลานสาวเฮือนเหนือเนาะพี่น้อง มาทางนี้ก็สิเป็นสวนมะเขือน้าสาวเนาะพี่น้อง มาทางนี้ก็ออกหมากแล้วเนาะ บักพริกมะเขือที่ปลูกนี่ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังดอกเนาะพี่น้อง ส่วนใดก็สิใส่แต่ขี้งัวขี้ควาย เอามาใส่แล้วก็หดน้ำส่ำนั้นเนาะ ก็ได้ขายแล้ว ก็ถือว่า <coughs> ในการปลูกของอยู่ของกินนี่ก็บ่ได้ใส่ต้นทุนนี่หยังหลายเนาะพี่น้อง ปลูกก็ปลูกแบบธรรมชาตินี่แหละเนาะพี่น้อง บ่ได้มีความหอความหูอีสังดอก ถ้าพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวมีความหูดีๆในการออกหมากออกผลเนาะ ก็คอมเมนต์บอกนางแหน่เด้อ นางก็สิเอามาใส่ในการปลูกการฝังเนาะ นี่ก็เป็นบักอื้อเนาะพี่น้อง มาทางนี้ก็เป็นบักถั่วเนาะพี่น้อง บักถั่วถ้าปลูกหน้าแล้งนี่ก็สิบ่ค่อยงามปานใดเนาะ เพลี้ยก็สิลง บ่คือหน้าฝน หน้าฝนน่ะก็สิงามกว่าเนาะ นี่ก็เป็นสวนบักเขือของหลานสาวเนาะพี่น้อง อยู่ติดๆกันนี่แหละ นี่ ก็ออกหมากออกดอกไว้ได้เนาะพี่น้อง นี่ บักเขือ บักเขือหน่วยใหญ่ๆเนาะ หลานสาวเพิ่นก็เก็บขายหลายรอบเลยพี่น้อง นี่ ก็กำลังงามเนาะ หดก็ใส่น้ำทั้งทาคือเก่าหั่นน่ะพี่น้อง ในการหดเนาะ ลูกดกอยู่เด้พี่น้อง ต้นงามแล้วก็ลูกดกเนาะ มาทางนี้ก็สิเป็นบักพริกเนาะพี่น้อง บักพริกก็กำลังออกดอก บักพริกเพิ่นก็ปลูกยาวฮอดพู้นเนาะ ยาวไปฮอดเทิงพู้น แต่ว่าบักพริกนี่ยังทันเก็บได้อยู่เนาะ เพราะว่ากำลังออกดอก
นี่เนาะพี่น้อง น้าสาวเพิ่นกำลังมัดผักกาดเตรียมสิเอาไปขายตลาดเมืองแสนเนาะ ในช่วงเช้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงหน่อยๆเนาะ แต่มื้อนี้แสงแดดนี่ แสงแดดดีเนาะพี่น้อง บ่ครึ้มคือที่ผ่านมา ก็สิมีบักอื้อเนาะ แล้วก็บักฟัก แล้วก็ดอกไผ่เนาะพี่น้อง ที่น้าสาวเพิ่นเก็บไปขาย อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นมัดเนาะ ส่วนในกระตานี่เพิ่นเพิ่งเก็บขึ้นมาเนาะ มัดเท่าใดหั้นสะโตะ
2,000
มัด 2,000 กีบ ส่วนในนี้เนาะพี่น้อง ในนี้ก็คือของดีของแซ่บ ก็คือเผิ้งเนาะ เผิ้งอ่อนพี่น้อง น้าสาวเพิ่นก็สิเอาไปขายเนาะ หมกแล้วเรียบร้อย ห่อเท่าใดน่ะสะโตะ
5,000 กีบ
ห่อละ 5,000 กีบเนาะ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 15 บาทเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เงินบาทแข็งค่าเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบักอื้อเนาะพี่น้อง น้าสาวเพิ่นก็สิเอาไปขายคือกัน นี่เพิ่นปลูกอยู่เกาะอยู่ดอนพู้นเนาะ แต่ตัวนี้นี่เพิ่นก็ยังบ่ทันเอาเข้าในกระสอบ มาทางกะตานี่เนาะพี่น้อง ก็สิเป็นหมากกะทันเนาะ หมากกะทันน้าสาวเพิ่นก็สิเอาไปขายคือกัน ถุงละ 2,000 กีบเนาะพี่น้อง เป็นเงินไทยก็ประมาณ 7 บาท 8 บาทเนาะพี่น้อง นี่แหละเนาะพี่น้อง รายได้คนบ้านเกาะบ้านดอนเนาะ ถ้าไผขยันก็พอได้ใช้ได้จ่ายเนาะ พอได้ซื้อเกลือปลาแดกแป้งนัวในครอบครัวเนาะ มีอาชีพส่วนหลายก็สิปลูกผักปลูก มีปลูกอ้อยปลูกบักตงบักแตงบักถั่วนี่แหละพี่น้อง บางคนจนได้เรือนได้ซานเนาะ คือน้าสาวนางเองนี่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิขายผักนี่แหละ ขายผักขายหลายอย่างคันสิเว้าแล้วเนาะ เพิ่นก็บ่ได้มีแต่เท่านี้ ถ้ามีช่วงบักถั่วบักแตงบักข้าวโพดหรือว่าผักอื่นๆน่ะ เพิ่นก็สิเอาไปขายตลาดเนาะ เพิ่นก็เก็บเล็กผสมน้อยเนาะ จนได้เรือนได้ซานหลังนี้แหละพี่น้อง เรือนซานหลังนี้ก็เฮ็ดเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันสมบูรณ์ บัดทีนี้น้องสาวนางอะ ลูกน้าสาวเนาะ เพิ่นก็ไปทำงานอยู่ไทยเนาะ เพิ่นก็ส่งเงินมาให้แม่เพิ่นซื้อกระเบื้องปูพื้นเนาะ แล้วก็ต่อเติมตีดาดฟงดาดฟ้าเนาะ เฮ็ดห้องคงห้องครัว ก็คือน้องสาวของนางหั้นไปทำงานอยู่ไทยเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้แม่เพิ่น นั่นแหละเป็นรายได้เนาะของคนบ้านเกาะบ้านดอนบ้านนาง เรือนอื่นเพิ่นก็เฮ็ดคือกันเนาะพี่น้อง เขตละแวกนี้ก็พากันเฮ็ดเบิดเนาะ นี่เนาะพี่น้อง น้าสาวเพิ่นกำลังถือของย่างลงมา แม่สกล้วยหอม ถ่ายไปให้แม่เพิ่นเบิ่ง <laughs> กล้วยเอ้ย ฟ้าวเก็บเงินเก็บคำเด้อล่ะเอ้ย <laughs> ฟ้าวมาอีโตนแม่
เอามาอีต้นแม่
<laughs> อันนี้ก็น้องสาวนางกล้วยเนาะพี่น้อง
มาที่นี่มื้อนี้
นี่เนาะน้องสาวก็เอาลงใส่เฮือแล้ว ของที่เอาไปขายก็ได้อยู่บางครั้งก็50 60 พันเนาะ บางวันก็มีกล้วยก็ได้หลายเนาะพี่น้อง บางวันก็ได้70-80บางวันก็แสน เป็นเงินไทยก็200 300หรือว่า400-500เนาะ แล้วแต่ว่าเราสิมีของน้อยของหลายเอาไปขายพี่น้อง
เอาที่นั่น
นี่เนาะพี่น้อง แสงตะเว็นยามช่วงเช้าๆเนาะ น้าสาวเพิ่นกำลังขึ้นเรือเนาะ ไปตลาดมื้อนี้ก็สวยแหน่
ก็ใส่แล้วน้ำมันค่ะ
อืม
แม่ว่าสิให้เพิ่นดึงเหือให้เนาะ
ดึงบ่ยากหรอกเอาดึง ฮึบ แน่ดึง2 บาทได้เนาะพี่น้อง แถวบ้านนางนี่ผู้หญิงผู้หญิงก็ขับเรือเป็นกันซุคนเนาะพี่น้อง พุ่นเนาะพี่น้องน้าสาวเพิ่นก็สิขี่เรือล่องลงไปทางใต้พู้นไปบ้านเมืองแสนพู้นเนาะ ไปขายอยู่ที่ตลาดเมืองแสน
สบายดีท่านผู้ชม
น้ำเอาแน่นี่
กำลังสิไปโรงเรียนพี่น้องนี่
นี่แหละเนาะพี่น้อง มื้อนี้นางก็ได้พามาเบิ่งการปลูกฝังเนาะของอยู่ของกินริมแม่น้ำโขงเนาะว่า คนลาวใต้แต่ละเกาะละดอนเพิ่นมีรายได้จั่งใดเนาะก็คือแต่ละเกาะนี่ก็สิบ่คือกันเนาะพี่น้องคือบ้านนางนี่กับดอนฮีหันก็สิเน้นการปลูกการฝังเนาะเพื่อเอาไปขายตะหลุงตลาดมีการมีงานก็มีคนมาซื้อจั่งซี้แล้วก็เอาไว้อยู่ไว้กินนำเนาะส่วนบ้านดอนขะเมาหันเพิ่นก็สิมีอาชีพอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องก็คือเฮ็ดเส้นเฝอหรือว่าเฮ็ดเส้นก๋วยเตี๋ยวนั่นเองเนาะก็ต้มลงต้มเหลาแต่ที่หลักๆหันก็คือแบบ เฮ็ดเส้นก๋วยเตี๋ยว คืออย่างเช่นนางไปบ้านดอนโล่งมื้อนั้นเนาะอาชีพหลักของบ้านดอนโล่งนี่ก็คือ ปลูก หญ้าเส้นเนาะหรือว่า ต้นบุหรี่นั่นเองเนาะพี่น้องเพื่อดำรงชีพในแต่ละวันเนาะถ้าคนใดขยันก็ เก็บเล็กผสมน้อยจนมีเฮือนมีซ่านพู้นแหละเนาะพี่น้องแต่ว่าการหาเงินอยู่บ้านเฮามันก็ต้องใช้เวลาแน่เนาะมันก็สิบ่ค่อยได้หลายแล้วก็ได้ไวคือไปทำงานอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องสำหรับคนแถวๆบ้านนางเนาะที่ว่ามีต้นทุนต่ำเฮาบ่ได้มีเงินหลวงหลายเพราะว่าสิไปลงทุนเฮ็ดธุรกิจที่ว่ามันได้เงินงอกเงยมหาศาลเนาะพี่น้องก็พอได้อยู่ได้กินก็อาชีพก็คือปลูกถั่วบักแตงปลูกบักออกบักอื้อบักพริกบักเขือนี่แหละเนาะพี่น้อง มื้อนี้เนาะนางก็สิได้ปิดคลิปไปก่อนเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะลาไปก่อนสบายดี